อาหารยามแลงแซ่บคือเก่าครับ
สีสันนึงเลย
เอ้
เขียว
ตำบักหุ่งเนาะ คักคักยามแลงก่อนกินข้าว คักปันยังฝีมือไผนี่
กุ้งเดี๋ยว
เอ้เป็นแต่แซ่บแท้เปิดร้านอาหารได้ปะ
ได้แล้วเนาะ
ว่าได้การได้การ
ซิมมึงแล้วได้การแซ่บแซ่บเลย เดี๋ยว
<laughs> ชิมมาดู แซ่บปะ เดี๋ยวช่วยอาจารย์ให้ก่อน
นับกินแล้วไว้เอามือนี่ละ
เอา
บ้านเท่านี้ละ
แล้วเอา ให้บ่าวสกลกินเราเบิ่ง
อนุญาตเอาไอ้ ของแซ่บกัน
เอาแซ่บๆ ความเป็นใหญ่แน่หัวหน้า
นี่ละ
เออคือ <laughs> เอาหญ้าลำหญ้าลำโมเมน
ต่อท่าเลย
พัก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 อย่าว่าย่าไหมโอ้ยไอ้คนนี้
พักบ่พัก
เอาข้าวเหนียว
นี่
เอาพักเอาหญ้า
เดี๋ยวเข้านี่เอาเข้ามาก่อน
ตอนกินข้าวปะ
เอามาพร้อม
มา
ต้มพร้อมเนี่ย เดี๋ยวไปเอาช้อนไปเอาช้อนไปเอาช้อนก่อน
ตำขายได้เลย ตำขายได้เลยกลับบ้านไปตำหุ่งขายเลย บ้านหลวงพ่อพนม
เดี๋ยวเอาช้อนก่อน
ไอ้ปัญหาไอ้ไส้ คอยสิส่งไอ้ลูกสาวคอยตามแค้นนะ
เดี๋ยว
เอาชิมมาก่อนนะ
น้องกาแฟน้องกาแฟ
แซ่บปะ ชิมต้มเนื้อนะ
ต้มป่ะ
เอาแซ่บๆกินแซ่บๆไปเข้าเบิ่งหน่อย
ต้มเนื้อป่ะ ฮ้อนป่ะเนี่ยเป่าป่ะเนี่ย
นี่ เป่าใส่เย็นแล้ว
เออ คักคือเก่า เขาฮ้อนเขาฮ้อนคือเลย
โอ้นะ
มันน่าโจ้ไปเลย
เอาเลยเอาเลยไปไหนกัน
อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยว มาครับ
ครับ
มา
แซ่บคือเก่า
กินกัน
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
กินแบบลูกทุ่งไทยบ้านนี่นะครับ
ง่าย
เชียงเบียร์ไปเลยเนาะ
จัดจัดจัด ตามซื่อๆแต่บ่กล้าชิมนะผมจักจะบอกว่าเผ็ดนะ
คุณอาจารย์คุณอาเปาไปใช่ไหม กินตอนค่ำ กินไล่คนมันยังแซ่บ
เดี๋ยวแบบ
บ่าวสกลครับ บ่าวนครพนม
บ่าวนครพนม
เหมือนเดิม
แซ่บคือเก่า
ผมว่าอยู่ผมลืมใส่อย่างพี่
อืม
ผมลืมโฮยหน้า
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม มาระปลูกเองปะ
นี่บ่
ปลูกเองปลูกเอง
แม่นบ่
เอ๋ก็ตัวเขาเนี่ย
บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
แซ่บคือเก่า
ในความมันบ้าน
ลูกทุ่ง บืดบ่ยากได้มาสิเลวครับว่าอึดยากบ่มีเด้อ
คิดว่าหายังกินไว้มีหมด
อืม
โอ้อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดีป่านนี้ได้
มีมาสุอย่าง
ทะเล ยังทะเลทรายมีอย่างกินบ่ท่านโอ้ยมาเบิ่งพี่น้อง
อืม
มีไฟทุกอย่าง นะครับ อยากกินยังกับปลูกเอา
มาก็มายามนี้เนาะ ช่วงพอได้เงินเลทกับเพลงช่วงนี้
มาเงิน พฤศจิกาละพอเปิดแล้ว
อืม นี่พี่กาบ่
พฤศจิกา
ประมาณนี้ละ
กูปีอยู่กับพี่กาเนาะ กูปีกัน
คาดเบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้อง
เตรียมตัวไว้ดี
เตรียมตัวเอกสารเตรียมไว้ดี
เอกสารเข้าไปเบิ่งในช่องทางเพจบ่าวสกลได้
แม่น
ลงให้เบิ่งอยู่ เตรียมเอกสาร การรับสมัคร เตรียมพร้อมไว้ดีสุด
แม่นแม่น รอบหน้าเมนูหยังรอบหน้า
ตำปลาหมึก สดเลย ลวกพอมันมาตำสด
เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนเด้อครับพี่น้อง บ่าวนครพนมตำเมื่อกี้มันนี่ ข้าขนาด รอบหน้าจะต่อคลิปใหม่นะครับเด้อ
บ่าวกรุงนครพนม โอเคครับ ลาไปก่อนเฮ็ดพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
แซ่บเพื่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
มากินกันครับ ขอโทษขออภัยไม่ได้ใส่เสื้อ
<laughs>